แต่สุดท้ายแล้วนะครับ iPhone SE สี่ ก็ถูก cancel ไปหรือว่าถูกยกเลิกนะครับ โดยอาจจะมาจากเรื่องของปัญหาการผลิตในเรื่องของ iPhone สิบสี่ นะครับ ซึ่งมีสถานการณ์โควิดเข้ามา สวัสดีครับทุกคน Apple จ่อเปิดตัว iPhone SE รุ่นที่ สี่ นะครับ มาพร้อมกับชิปสัญญาณโมเด็ม ห้าจี นะครับ ข่าวๆจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟังนะครับ ไล่เรียงกันไปตั้งแต่คนนี้เลยครับ นักวิเคราะห์ชื่อดังชาวจีน หมิงเชอเคานะครับ โดยที่ก่อนหน้านี้นะครับ iPhone SE ก็มีข่าวหลุดออกมาแล้วนะครับ ว่าจะมีการผลิตในช่วงปีนี้ละครับ แต่ก็มีการยกเลิกไปซะก่อนนะครับ และข่าวอัปเดตนะครับจาก Twitter ของหมิงชี่คาวอะครับ เขาบอกว่าตอนนี้ Apple น่ะก็ได้กลับมามอง Line Product ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะกลับมาวิจัยและพัฒนากันนะครับ โดยที่ macrumor dot com นะครับ ก็ได้ทวิตผ่านหน้า Twitter ของตัวเองก็บอกว่าตัว New iPhone SE เนี่ยนะครับ ก็จะมาพร้อมกับ New Design แล้วก็พร้อมกับชิปโมเด็มตัวใหม่ตัวสัญญาณ ห้าจี นะครับ ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นจริงตามข่าวที่ MacRumors หรือว่าหมิงชิคาวรายงานหรือเปล่านะครับ เพราะว่าหมิงชิคาวกับ MacRumors นะครับ รายงานข่าวค่อนข้างแม่นก็เป็นนักข่าวนักวิเคราะห์ tier หนึ่งเลยนะครับ โดยที่หมิงชิคาวอ่ะเขาบอกว่าถ้าหากว่ามีการพัฒนาตัว iPhone SE รุ่นที่ สี่ นี้ออกมานะครับ เขาจะมาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็หน้าจอเป็นแบบ โอ แอล อี ดี นะครับ ก็จะไปเหมือนกับคล้ายๆ iPhone สิบเอ็ด นั่นแหละครับ iPhone สิบเอ็ด Series แต่เรื่องของสีเนี่ยไม่น่าจะมีครบทุกสีเหมือนกับพวก iPhone สิบเอ็ด Series นะครับ น่าจะมีแค่ สอง หรือ สาม สีเท่านั้นนะครับ และเมื่อ tier หนึ่ง tier สอง นะครับ ได้รายงานไปแล้วนะครับ ก็มาถึง Apple Insider ครับ เขาก็ให้รายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลนี้นะครับ ว่าวิศวกรเนี่ยก็ให้การพัฒนาเกี่ยวกับพวก iPhone SE รุ่นที่ สี่ รุ่นนี้จริงนะครับ จากรูปเนี่ยเราจะเห็นว่า iPhone SE มีกันมาทั้งหมด สาม รุ่นแล้วนะครับ SE รุ่นที่ หนึ่ง เนี่ยหรือว่าเรียกว่า iPhone ห้า เอส อี ซึ่ง body มันจะเหมือนกับ iPhone ห้า ห้า เอส นั่นแหละครับ แล้วก็ iPhone SE รุ่นที่ สอง กับรุ่นที่ สาม เนี่ยก็จะไปเหมือนกับพวก iPhone หก iPhone เจ็ด ประมาณนี้ครับ ใช้ body เดียวกัน แต่ก็จะต่างกันที่การวาง layer ของกล้องนะครับ อีกสื่อหนึ่งนะครับที่รายงานตามออกมาในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นก็คือ Apple Insider นะครับ เขาก็อ้างอิงของ Rumor ครับ บอกว่าเนี่ย Apple เนี่ยตั้งใจจะกลับมาหวนคืนที่จะผลิตตัว iPhone SE รุ่นใหม่ รุ่นนี้จริงนะครับ โดยที่เขาจะทิ้งตัว body เดิมอะแล้วก็กลับมา redesign ใหม่นะครับ ในเรื่องของตัวหน้าจอแต่กล้องหลังเนี่ยอาจจะยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ แต่ข่าวเนี้ยมันก็ยังเป็นข่าวลือนะครับว่ากล้องเนี่ยมันจะเป็น layer นี้จริงหรือเปล่า จะมีกล้องตัวเดียวไหมนะครับ หรือว่าอาจจะปรับขนาดตัวชิ้นเลนส์ให้ใหญ่ขึ้นหรือเปล่า ซึ่งเราไม่รู้เลยว่ามันจะออกมาจริงไหมนะครับ อย่างที่บอกคือ ตัวหมิงชิข่าวเองอะครับก่อนหน้านี้เขารายงานนะครับว่าจะมี iPhone รุ่นสี่ผลิตออกมานะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับ iPhone SE สี่ ก็ถูก cancel ไปหรือว่าถูกยกเลิกนะครับโดยอาจจะมาจากเรื่องของปัญหาการผลิตในเรื่องของ iPhone สิบสี่ นะครับซึ่งมีสถานการณ์โควิดเข้ามาทำให้ผลิตไม่ทันก็อาจจะเป็นได้นะครับนี่เป็นการวิเคราะห์ล้วนๆนะครับและอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับ nine to five Mac ทวิตผ่าน Twitter ตัวเองนะครับตอนนี้คือสำนักข่าวดังเนี่ยมากันเกือบครบแล้วนะครับยืนยันตรงกันเลยนะครับว่า iPhone SE รุ่นที่สี่เนี่ยน่าจะมีการผลิตออกมาอัปเดตตัว Planner ออกมาแล้วนะครับวางแผนแล้วว่าจะออกมาแน่ๆนะครับและเท่าที่ดูจากทิศทางข่าวนะครับเร็วสุดเนี่ยน่าจะเป็นต้นปีหน้านะครับอย่างช้าก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบห้า นั่นแหละครับแต่ถ้าหากว่าเซอร์ไพรส์จริงๆจะมาพร้อมกับ iPhone สิบห้า Series นะครับแล้วก็จะเปิดตัวพร้อมกับ iOS สิบเจ็ด นั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นไปได้ยากแหละครับว่าจะเปิดตัวในสิ้นปีนี้หรือว่าปลายปีนี้น่าจะเกิดขึ้นยากพอสมควรแต่ว่ามีทิศทางแนวโน้มแล้วครับว่าจะมีการเปิดตัว iPhone SE รุ่นที่สี่ แน่ๆครับเพราะว่าสำนักข่าวหรือว่านักวิเคราะห์เองนะครับรายงานมาอย่างต่อเนื่องตลอดนะครับตั้งแต่ต้นปีจนถึงเดือนนี้เดือนเมษายนนะครับก็มีข่าวออกมาไม่หยุดนะครับแล้วก็มีข่าวหลุดออกมาตลอดเลยนะครับว่า iPhone SE รุ่นที่สี่เนี่ยจะมีการ redesign ครั้งใหญ่ในการปรับดีไซน์ครั้งยิ่งใหญ่ของตัว iPhone SE รุ่นที่สี่เลยก็ว่าได้ยังไงก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับว่าจะเป็นไปตามข่าวนี้จริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าข่าวยังตีไว้ว่าเป็นลือไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นว่ายังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับหรือว่าใครมีข่าวใหม่ๆนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับแล้วก่อนจบคลิปนี้นะครับคุณจะไม่เจอปัญหาจนกว่าคุณจะเจอปัญหาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับผมด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ